บุพาวในเงาอดีตนั่นกรุงพนมเปญเมืองหลวงแห่งกัมพูชา ซึ่งหลอมรวมความเก่าแก่และความวุ่นวายของยุคสมัยใหม่เข้าด้วยกัน แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องกระทบพื้นน้ำสีโคลนของแม่น้ำโขงที่ไหลเอื้อยผ่านเมือง คฤหาสน์โบราณหลังงามตั้งตระหานริมฝั่งแม่น้ำสถาปัตยกรรมเคนประยุกต์อวดความมั่งคั่งและความมีอิทธิพลของตระกูลจันทราสกุล มาหลายชั่วอายุคนทว่าภายในกำแพงสูงตระหง่านนั้นความโอ้อา กลับแฝงไปด้วยความเย็นชาและบรรยากาศอันน่าอึดอัด ราวกับมีความลับดำมืดซ่อนเร้นอยู่ วิลูชายหนุ่มวัยยี่สิบเศษรูปร่างผอมบางแต่เต็มไปด้วยมัดกรามจากการทำงานหนักผิวคล้ำแดดดวงตาคมกริบแฝงแววอัจฉริยะและความมุ่งมั่นที่ถูกกดทับ เหงื่อเม็ดโป่งไหลอาบแก้ม ขณะที่เขาก้มหน้าก้มตาถางหญ้าในสวนกว้างใหญ่ของคฤหาสน์เสื้อผ้าเก่ามอสา ที่สวมใส่ไม่อาจปิดบังความสะอาดสะอ้านและบุคลิกที่สง่างามซึ่งซ่อนอยู่ภายในมือหยาบกร้านของเขา กำด้ามจอบ ความฝันที่จะได้จับพู่กันวาดภาพหรือปั้นดินเหี่ยวตามรอยบิดาผู้ล่วงลับ ถูกบดขยี้ด้วยความยากจนและความจริงอันโหดร้ายของชีวิตเขาต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นคนงานในคฤหาสน์แห่งนี้ ที่ซึ่งความฝันของเขาเป็นได้เพียงอากาศท่าตุดเสียงเย็นชาดังขึ้นจากระเบียงชั้นบน วิรุฬ งานแค่นี้ทำไมมันชักช้านัก ท่านหญิงจันทราเจ้าของคฤหาสน์และอาณาจักรธุรกิจจันทรากรุ๊ป ยืนกอดมองลงมาด้วยสายตาเฉียบขาด ใบหน้าสวยคมแต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางราคาแพงแต่แววตากลับไร้ความปราณีชุดผ้าใหม่ เนื้อดี ขับเน้นรูปร่างสูงโปร่งสง่างาม ทว่าความงามนั้นกลับแผ่รังสีแห่งความเย่อหยิ่งและอำนาจที่พร้อมจะบดขยี้ทุกคนที่ขวางทาง สำหรับท่านหญิงจันทราวิลูเป็นเพียงคนงานต่ำต้อยไร้ค่าเกินกว่าจะอยู่ในสายตาวิรูก้มหัวลงต่ำ ขออภัยครับท่านหญิง เขาตอบเสียงเรียบพยายามซ่อนความขุ่นเคืองไว้ในใจวันหนึ่ง ขณะที่วิรูกำลังเก็บกวาดห้องเก็บของเก่าที่ถูกทิ้งร้างเขาสะดุดตากับเศษกระดาษปึกหนึ่งที่ซุกอยู่ใต้กองผ้าเก่าด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาหยิบมันขึ้นมา ดูเป็นภาพร่างลายเส้นรูปนางอัปสราด้วยฐานไม้ฝีมือเฉียบคมและมีชีวิตชีวาจนน่าทึ่ง ภาพนั้นเป็นของเขาเอง เขาแอบวาดมันไว้เมื่อหลายวันก่อนแล้วลืมทิ้งไว้ เขารีบซ่อนมันไว้ในอกเสื้อหัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวว่าจะมีใครมาเห็นแต่ชะตาเล่นตกป้า อันเนี้ยแม่บ้านเก่าแก่ผู้ภักดีต่อตระกูลจันทราเดินเข้ามาในห้องเก็บของพอดี วิรูทำอะไรอยู่นะ นางเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงใจดี วิรูสะดุ้ง ท่านหญิงจันทรา เจ้าของกิจการและอาณาจักรธุรกิจ จันทรากรุ๊ป ยืนกอดอกมองลงมาด้วยสายตาเฉียบขาด ใบหน้าสวยคม แต่งแต้มด้วยเครื่องสำอาง ราคาแพง แต่แววตากลับไร้ความปราณีชุดผ้าไหม เนื้อดี ขับเนนรูปร่างสูงโปร่งสง่างามทว่าความงามนั้นกลับแผ่รังสีแห่งความเย่อหยิ่งและอำนาจที่พร้อมจะบดยีทุกคนที่ขวางทางสำหรับท่านหญิงจันทราวิรูเป็นเพียงคนงานต่ำต้อยไร้ค่าเกินกว่าจะอยู่ในสายตา วิรุลก้มหัวลงต่ำขออภัยครับท่านหญิง เขาตอบเสียงเรียบพยายามซ่อนความขุ่นเคืองไว้ในใจวันหนึ่ง ขณะที่วิรูกำลังเก็บกวาดห้องเก็บของเก่าที่ถูกทิ้งร้าง เขาสะดุดตากับเศษกระดาษปึกหนึ่งที่ซุกอยู่ใต้กองผ้าเก่า ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาหยิบมันขึ้นมาดูเป็นภาพร่างลายเส้นรูปนางอัปสราด้วยฐานไม้ ฝีมือเฉียบคมและมีชีวิตชีวา จนน่าทึ่งภาพนั้นเป็นของเขาเอง เขาแอบวาดมันไว้เมื่อหลายวันก่อนแล้วลืมทิ้งไว้ เขารีบซ่อนมันไว้ในอกเสื้อหัวใจเต้นแรง ด้วยความกลัวว่าจะมีใครมาเห็นแต่ชะตาเล่นตลกป้าอ๋อหรอรีบซ่อนกระดาษไว้ด้านหลัง เปล่าครับ ป้า ผมแค่กำลังจัดของ ป้าอารมณ์องเขาด้วยสายตา เอ็นดูและคนสงสัย นางสังเกตเห็นความสามารถเล็กๆน้อยๆของวิลูมาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมของใช้ที่ชำรุดโดยความประณีต หรือการจัดดอกไม้ในแจกันที่ดูมีศิลปะกว่าคนงานทั่วไปเคยทำ ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ นางพูดแล้วเดินจากไปทิ้งให้วิรุฬถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่ในใจก็อดกังวลไม่ได้ หลายวันต่อมาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น แจกันกระเบื้องเคลือบโบราณสมัยอังกอร์ ซึ่งเป็นของรักของของตระกูลท่านหญิงจันทรา เกิดแตกร้าวจากการทำความสะอาดของคนงานใหม่ ท่านหญิงจันทราโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ สั่งให้หาช่างฝีมือดีที่สุดในพนมเปญมาซ่อมแซมโดยด่วน แต่ช่างทุกคนต่างส่ายหน้า บอกว่าเป็นงานที่ยากเกินกว่าจะทำให้กลับมาสมบูรณ์ดังเดิม ได้เป้าเห็นท่านหญิงจันทรากลัดกุมใจจึงตัดสินใจลองเสนอ ท่านหญิงคะ ลองให้วิรูเข้าดูไหมคะ ดิฉันเคยเห็นเขาซ่อมของเล็กๆน้อยได้ดีทีเดียว ท่านหญิงจันทราเลิกคิ้ว มองป้าลอยังไม่เชื่อสายตา วิรุณนะหรือ คนงานทางหญ้านั่นน่ะนะป้าจะทำอะไรได้ แต่เมื่อเห็นแววตาจริงจังของป้าออและความสิ้นหวังที่จะหาช่างคนอื่นได้ทันท่วงทีนางจึงยอมอย่างเสียไม่ได้ ก็ได้ ลองดู ถ้าทำไม่ได้ก็ไล่มันออกไปเลย วิลูถูกเรียกตัวมาพบ เขาตกใจเมื่อทราบเรื่อง แต่เมื่อเห็นรอยแตกบนแจกันโบราณ ดวงตาของเขากลับเป็นประกายขึ้นมาอย่างประหลาด เขามองเห็นความเป็นไปได้ที่จะผสานรอยร้าวนั้นให้กลับมางดงามอีกครั้ง ผมจะลองดูครับท่านหญิง เขารับคำด้วยน้ำเสียงหนักแน่นหลายวันต่อมา วิรุฬคลุกตัวอยู่ในห้องทำงานเล็กๆ ที่ป้าอรจัดหาให้เขาทุ่มเทสมาธิทั้งหมดไปกับการซ่อมแซมแจกัน เขาไม่ได้เพียงแค่ติดกาว แต่ยังใช้เทคนิคโบราณที่เคยเรียนรู้จากบิดาผสมผสานกับผงคำปลูเพื่อเติมเต็มรอยแตก สร้างลวดลายใหม่ที่งดงาม ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของศิลปะดั้งเดิม เมื่อแจกันถูกนำกลับมาให้ท่านหญิงจันทราดูอีกครั้ง นางถึงกับตะลึงรอยแตกหายไปกลายเป็นเส้นสายสีทอง ที่เลื้อยพันรอบตัว แจกันอย่างกลมกลืน เพิ่มความงามอันเป็นเอกลักษณ์ให้กับโบราณวัตถุชิ้นนั้น นี่ นี่เจ้าทำเองจริงๆ หรือวิลู นางถามเสียงสั่น ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง วิลูเพียงก้มหน้ารับ ครับท่านหญิง แววตาของท่านหญิงจันทราที่มองวิรูเปลี่ยนไปเล็กน้อย มีความทึ่งฉายชัด แต่ก็ยังคงมีความระแวงและอคติเจือปนอยู่ นางสั่งให้ป้าโทรจ่ายเงินรางวัลให้วิรูเป็นพิเศษ แต่ก็ยังคงให้เขาทำงานในสวนตามเดิม ราวกับต้องการจะย้ำเตือนสถานะของเขา การซ่อมแจกันครั้งนั้นทำให้วิรุฬเราเริ่มเป็นที่สังเกตในคหานมากขึ้น เขามักจะถูกเรียกให้ไปช่วยงานเล็กน้อยๆ ที่ต้องใช้ฝีมือทางศิลปะ แต่เขาก็ยังคงเก็บตัวเงียบและระมัดระวังตัวอยู่เสมอในยามค่ำคืน เมื่อเสร็จจากงานประจำ เขาจะแอบเข้าไปในห้องเก็บของเก่า ที่เขาใช้เป็นที่ทำงานศิลปะ ส่วนตัวเขารวบรวมเศษดินเหี่ยวจากริมแม่น้ำโขงมาปั้นเป็นรูปปั้นเล็กๆ หรือใช้ฐานไม้ร่างภาพบนเศษกระดาษที่หาได้เป็นการปลดปล่อยความอัดอั้นและความฝันที่ถูกกักขังวันหนึ่ง ขณะที่วิรูกำลังทำความสะอาดห้องสมุดเก่าของตระกูล เขาบังเอิญพบสมุดบันทึกปกหนังสีคล้ำเล่มหนึ่ง ซ่อนอยู่ในชั้นหนังสือที่ไม่มีใครสนใจ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาเปิดอ่านดูเป็นบันทึกของชายคนหนึ่งที่ชื่อครูเปรม ซึ่งบรรยายถึงชีวิตของช่างแกะสลักไม้และจิตรกรฝีมือดีในอดีต แต่แล้วชะตาชีวิตของครูเปรมก็พลิกผัน เมื่อเขาถูกกล่าวหาว่ายักยอกทรัพย์สินของตระกูลผู้มีอิทธิพลตระกูลหนึ่ง และต้องโทษทัณฑ์จนสิ้นเนื้อประดาตัว ชื่อของตระกูลนั้นคือจันทราสกุล หัวใจของวิลูกระตุกวูบ ชื่อครูเปรม คือชื่อของปู่ทวดของเขา เรื่องราวที่บิดาเคยเล่าให้ฟัง เป็นเพียงเศษเสี้ยวของความทรงจำอันเลือนรางบัดนี้ มันกลับมาเด่นชัดขึ้นในสมุดบันทึกเล่มนี้ ความสงสัยเริ่มกัดกินใจเข้า หรือว่าการล่มสลายของครอบครัวใครอดีตจะเกี่ยวข้องกับตระกูลของท่านหญิงจันทรา อย่างที่เขาไม่เคยคาดคิด เขาเริ่มสืบหาความจริงอย่างเงียบพรีป้าโรซึ่งสังเกตเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของวิรูและพอจะระแคะระคาย เรื่องราวในอดีตของตระกูลจันทราอยู่บ้าง เริ่มรู้สึกเห็นใจและสงสารชายหนุ่ม นางแอบให้ข้อมูลบางอย่างกับเขา หรือชี้เบาะแสให้เขาตามรอยอดีตของตนเอง ในขณะเดียวกัน ท่านหญิงจันทราก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจกับความสามารถที่โดดเด่นเกินคนงานทั่วไปของวิรุณและความสนในจอที่เขาแสดงออกต่อเรื่องราวเก่าจำของตระกูลนางนางสั่งให้คนสนิทสืบประวัติของวิรูอยู่อย่างลับนับ ความขัดแย้งในใจของนางยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ส่วนหนึ่งนางเริ่มยอมรับในความดีและความสามารถของเขา แต่อีกส่วนหนึ่งก็หวาดกลัวว่าเขาอาจจะเป็นภัยต่อชื่อเสียงของวงตระกูล ที่นางพยายามปกป้องมาตลอดชีวิต คือจันทราสกุล หัวใจของวิรุณกระตุกวูบ ชื่อครูเปรม คือชื่อของปู่ทวดของเขา เรื่องราวที่บิดาเคยเล่าให้ฟัง เป็นเพียงเศษเสี้ยวของความทรงจำอันเลือนรางบัดนี้ มันกลับมาเด่นชัดขึ้นในสมุดบันทึกเล่มนี้ ความสงสัยเริ่มกัดกินใจเข้า หรือว่าการล่มสลายของครอบครัวในอดีตจะเกี่ยวข้องกับตระกูลของท่านหญิงจันทรา อย่างที่เขาไม่เคยคาดคิด เขาเริ่มสืบหาความจริงอย่างเงียบๆ ป้าออลซึ่งสังเกตเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของวิลู และพอจะระแคะระคายเรื่องราวในอดีตของตระกูลจันทราอยู่บ้าง เริ่มรู้สึกเห็นใจและสงสารชายหนุ่ม นางแอบให้ข้อมูลบางอย่างกับเขา หรือชี้เบาะแสให้เขาตามรอยอดีตของตนเอง ในขณะเดียวกัน ท่านหญิงจันทราก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจกับความสามารถที่โดดเด่นเกินคนงานทั่วไปของวิรุณและความสนใน เจที่เขาแสดงออกต่อเรื่องราวเก่าเฉาของตระกูลนางนางสั่งให้คนสนิทสืบประวัติของวิรุอย่างลังลับมัน ความตึงเครียดระหว่างวิรุฬและท่านหญิงจันทราเพิ่มสูงขึ้นทุกขณะ ทั้งสองมักจะปะทะคามกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อย แต่ในบางครั้งก็มีช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างเพอแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อกัน โดยไม่รู้ตัว ท่านหญิงจันทราเริ่มมองเห็นความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ในดวงตาของวิรุ ในขณะที่วิรูก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความเหงาและความกดดัน ที่ท่านหญิงจันทราแบกรับไว้ภายใต้เปลือกนอกที่เย็นชาวันหนึ่ง ท่านหญิงจันทราได้รับเชิญให้ไปร่วมงานประมูลศิลปวัตถุเพื่อการกุศล นางตัดสินใจพาวิรูไปด้วย ในฐานะผู้ติดตาม โดยอ้างว่าต้องการให้เขาไปช่วยดูเรื่องศิลปะในงานนั้น วิรูได้พบกับศิลปินและนักสะสมมากมาย เขาได้เห็นโลกอีกใบที่เขาเคยฝันถึง แต่ก็รู้สึกแปลกแยก และต่ำต้อยเมื่อเทียบกับผู้คนเหล่านั้นในงานประมูล มีภาพวาดเก่าแก่ชิ้นหนึ่งถูกนำออกมาประมูลเป็นภาพทิวทัศน์ของหมู่บ้าน ช่างฝีมือริมแม่น้ำโขงในอดีต ลายเส้นบนภาพนั้นคือเป้ม วิลูจองมองภาพนั้นนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง ความทรงจำวัยเด็กที่บิดาเคยพาไปดูภาพวาดของปู่ทวดที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งผุดขึ้นมาในหัว ภาพนี้คือหนึ่งในผลงานชิ้นสำคัญของปู่ทวดของเขาที่เชื่อว่าสูญหายไปแล้ว ก่อนที่วิลูจะได้ทำอะไรมีนักสะสมผู้มั่งคั่งคนหนึ่งเสนอราคาสูงลิ่วเพื่อครอบครองภาพนั้น ท่านหญิงจันทราสังเกตเห็นปฏิกิริยาของวิรูนาง เห็นความประหลาดหน้าอันแรงกล้าในดวงตาของเขา ด้วยแรงกระตุ้นบางอย่าง ที่นางเองก็อธิบายไม่ได้ นางตัดสินใจเข้าร่วมการประมูลด้วย และในที่สุดนางก็เป็นผู้ชนะการประมูลภาพวาดชิ้นนั้น ท่ามกลางความประหลาดใจของทุกคนรวมทั้งตัววิรูเอง ทำไมท่านถึง คือปรมวิรุลัลจ้องมองภาพนั้น นิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง ความทรงจำวัยเด็กที่บิดาเคยพาไปดูภาพวาดของปู่ทวดที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งผุดขึ้นมาในหัว ภาพนี้คือหนึ่งในผลงานชิ้นสำคัญของปู่ทวดของเขาที่เชื่อว่าสูญหายไปแล้ว วิลูถามเสียงสั่นเมื่ออยู่กันตามลำพังหลังงานเลิก ข้าเห็นว่ามันสวยดี ท่านหญิงจันทราตอบเสียงเรียบ พยายามซ่อนความรู้สึกที่แท้จริง แล้วข้าก็ไม่ชอบให้ใครมาทำท่าอยากได้ของที่ข้าสนใจ นางพูดปัดไป แต่ในใจนางรู้ดีว่านางทำไปเพราะเห็นแววตาของวิรู ภาพวาดนั้นถูกนำมาแขวนไว้ในห้องทำงานของท่านหญิงจันทรา วิรูมักจะแอบมามองมันบ่อยใหญ่ เขารู้สึกราวกับว่าปู่ทวดของเขากำลังสื่อสารกับเขาผ่านภาพวาดนั้น เขาตัดสินใจเล่าเรื่องของปู่ทวดและสมุดบันทึกที่เขาพบให้เป้ารฟังทั้งหมด เป้ารับฟังด้วยความตกใจ และเห็นใจนางสัญญาว่าจะช่วยเขาค้นหาความจริงต่อไป การสืบค้นของท่านหญิงจันทราเกี่ยวกับวิรุลและอดีตของตระกูลก็เข้มข้นขึ้นเช่นกัน นางพบเอกสารกระเท่า บางอย่างที่บ่งชี้ว่าบิดาของนางเคยมีข้อพิพาททางธุรกิจกับช่างฝีมือคนหนึ่ง ชื่อเปรม และจบลงด้วยการที่ตระกูลเปรมต้องสิ้นเนื้อประดาตัว ความรู้สึกผิดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของนางอย่างช้าๆนางเริ่มตั้งคำถามกับความมั่งคั่งและชื่อเสียงของตระกูล ที่นางเคยภาคภูมิใจความสัมพันธ์ของวิรุฬกับท่านหญิงจันทรา พัฒนาไปในทางที่ซับซ้อนยิ่ง ขึ้นบางครั้งนางก็แสดงความเมตตาต่อเขาอย่างไม่คาดคิด เช่น วิลูถามเสียงสั้น เมื่ออยู่กันตามลำพังหลังงานเลิก ข้าเห็นว่ามันสวยดี ท่านหญิงจันทราตอบเสียงเรียบ พยายามซ่อนความรู้สึกที่แท้จริง แล้วข้าก็ไม่ชอบให้ใครมาท่าอยากได้ของที่ข้าสนใจ นางพูดปัดไป แต่ในใจนางรู้ดีว่า นางทำไปเพราะเห็นแววตาของวิรุฬ ภาพวาดนั้นถูกนำมาแขวนไว้ในห้องทำงานของท่านหญิงจันทรา วิรุฬมักจะแอบมามองมันบ่อยใจ เขารู้สึกราวกับว่าปู่ทวดของเขากำลังสื่อสารกับเขาผ่านภาพวาดนั้น อนุญาตให้เขาใช้ห้องทำงานศิลปะอย่างเป็นทางการ หรือมอบอุปกรณ์วาดภาพดีให้ แต่บางครั้งนางก็กลับมาเย็นชาและห่างเหินราวกับต้องการจะขีดเส้นแบ่งระหว่างพวกเขาสองจุด เปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อมีนักธุรกิจคู่แข่งสำคัญของท่านหญิงจันทราพยายามจะขุดคุยเรื่องอื้อฉาวในอดีตของตระกูลจันทราเพื่อทำลายชื่อเสียงของนาง หนึ่งในเรื่องที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือ คือกรณีการยึดทรัพย์สินของตระกูลช่างฝีมือในอดีต ซึ่งก็คือครอบครัวของวิรุนั่นเอง ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดในแวดวงสังคมชั้นสูง ท่านหญิงจันทราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก นางรู้ดีว่าหากความจริงทั้งหมดถูกเปิดโปงชื่อเสียงของตระกูลที่สั่งสม มาจะต้องพังพินาศ แต่ในขณะเดียวกันนางก็ไม่สามารถสลัดอาพดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความเจ็บปวดของวิรุฬออกไปจากใจได้ วิรุฬเองก็รู้สึกสับสนและอึดอัด เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าชะตากรรมของครอบครัวเขาผูกพันกับตระกูลจันทราอย่างแยกไม่ออก เขารู้สึกทั้งโกรธแค้นต่อความยุติธรรมในอดีต และในขณะเดียวกันก็เริ่มมีความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบายต่อท่านหญิงจันทรา ผู้หญิงที่เคยเย็นและกดขี่ เขาแต่ก็เป็นคนเดียวที่มองเห็นคุณค่าในตัวเขาคืนหนึ่ง พายุฝนกระหน่ำกรุงพนมเปญอย่างหนัก วิรุนั่งอยู่ในห้องทำงานเล็กๆของเขา มองดูสายฝนที่สาดซัดหน้าต่าง ความคิดของเขาว้าวุ่นสับสน เขาหยิบดินเหนียวก้อนหนึ่งขึ้นมาปั้นลืมตัวนิ้วมือของเขา เคลื่อนไหวไปตามสัญชาตญาณสร้างสรรค์รูปปั้นของชายชราคนหนึ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งประสบการณ์และความเศร้าโศก แต่ดวงตายังคงทอประกายแห่งความหวัง เป็นภาพของปู่ทวดปรมในจินตนาการของเขา ในขณะเดียวกัน ท่านหญิงจันทราก็นอนไม่หลับ นางเดินกระสับกระส่ายอยู่ในห้องทำงานกว้างใหญ่ แสงไฟสลัวจากโคมไฟตั้งโต๊ะส่องให้เห็นภาพวาดของครูปรมบนผนังนาง จ้องมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความชื่นชมมือความรู้สึกผิด และความกลัวนางหยิบเอกสารเรเก่าที่เกี่ยวข้องกับคดีของครูเปรมขึ้นมาอ่านอีกครั้ง ยิ่งอ่านก็ยิ่งเห็นถึงความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้น เสียงเคาะประตูเบาดังขึ้น ป้าอเรนเข้ามาพร้อมถาดน้ำชา ท่านหญิงยังไม่นอนหรือคะ ข้านอนไม่หลับ ป้าออร ท่านหญิงจันทราตอบเสียงอ่อนล้า ข้าไม่รู้จะทำอย่างไรดี เรื่องของวิรู เรื่องของตระกูลเราป้ารถอ่อนหายใจบางครั้ง ความจริงก็เจ็บปวดนะคะ ท่านหญิง แต่การหลอกตัวเองนั้น เจ็บปวดยิ่งกว่านางพูดเบา คุณวิลูเป็นคนดี เขามีพรสวรรค์ดิฉันเชื่อว่าเขาไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร เขาเพียงแค่ต้องการความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของเขา คำพูดของป้าลอนเหมือนกริชเล่มเล็กๆ ที่กรีดลึกลงไปในใจของท่านหญิง จันทรา นางรู้ดีว่าป้าอรพูดความจริงเช้าวันรุ่งขึ้นท่านหญิงจันทราตัดสินใจเรียกวิรูมาพบที่ห้องทำงานของนาง ข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้าวิรู นางพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง วิรูเดินตามนางเข้าไปในห้องทำงานด้วยหัวใจที่เต้นระทึก เขาสังเกตเห็นภาพวาดของปู่ทวดแขวนเด่นเป็นสง่าอยู่บนผนัง และเอกสารกองหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะทำงานของท่านหญิง ข้าได้ตรวจสอบเรื่องราวในอดีตของตระกูลข้าแล้ว ท่านหญิงจันทราเริ่มต้น และข้าพบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเจ้าเมื่อหลายสิบปีก่อน มันเป็นความผิดพลาดและความยุติธรรมอย่างแท้จริง วิรุณยืนนิ่งตัวแข็งทื่อคำพูดของท่านหญิงจันทราเหมือนค้อนที่ทุบลงกลางใจเขา ความจริงที่เขาพยายามค้นหามาตลอด บัดนี้มันถูกเปิดเผยออกมาจากปากของทายาทตระกูลที่ทำลายครอบครัวของเขา บิดาของข้า มันเป็นความผิดพลาดและความยุติธรรมอย่างแท้จริง วิลูยืนนิ่งตัวแข็งทื่อคำพูดของท่านหญิงจันทราเหมือนค้อนที่ทุบลงกลางใจเขา ความจริงที่เขาพยายามค้นหามาตลอด บัดนี้มันถูกเปิดเผยออกจากปากของทายาทตระกูลที่ทำลายครอบครัวของเขา หรืออาจจะเป็นบรรพบุรุษก่อนหน้านั้น ได้กระทำการบางอย่างที่ไม่ถูกต้องทำให้ตระกูลของเจ้าต้องเดือดร้อนและสิ้นเนื้อประดาตัว ท่านหญิงจันทราพูดต่อ เสียงของนางสั่นเครือเล็กน้อย ดวงตาที่เคยเย็นชาบัดนี้ฉายแววแห่งความเสียใจอย่างแท้จริง ข้าในฐานะทายาทคนปัจจุบันของตระกูลจันทรา ข้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเจ้า วิรุฬกำหมัดแน่นความรู้สึกหลากหลายประดังประเดเข้ามา ทั้งความโกรธแค้น ความเสียใจ ความสับสน และความรู้สึกโล่งใจ ที่ในที่สุดความจริงก็ปรากฏ ท่านหญิง ท่านหมายความว่าอย่างไร เขาถามเสียงแหบพร่าข้าหมายความว่าข้าจะพยายามแก้ความผิดพลาดในอดีตให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ ท่านหญิงจันทราเงยหน้าขึ้นสบตารูอย่างแน่วแน่ ข้าไม่สามารถย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่ข้าสามารถคืนความเป็นธรรมให้กับเจ้าและครอบครัวของเจ้าได้ในปัจจุบัน ข่าวการเปิดโปงความจริง เรื่องอดีตของตระกูลจันทรา แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่ววงสังคมชั้นสูง และแวดวงธุรกิจคู่แข่ง ของท่านหญิงจันทราฉวยโอกาสนี้ โจมตีนางอย่างหนัก หุ้นของจันทรากรุ๊ปดิ่งลงเหวชื่อเสียงของตระกูลที่สั่งสมมานานหลายชั่วอายุคนกำลังจะมลายสิ้นอีก ท่านหญิงจันทราเผชิญหน้ากับมรสุมครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต นางถูกกดดันจากทุกทิศทุกทาง ทั้งจากคนในตระกูลที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของนาง จากนักลงทุนที่สูญเสียความเชื่อมั่น และจากสังคมที่พร้อมจะพิพากษานาง แต่ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนั้น นางกลับรู้สึกสงบในใจอย่างประหลาดราวกับว่าการยอมรับความจริงและเผชิญหน้ากับมันได้ปลดปล่อยเยภาระหนักอึ้งที่นางแบกรับมาตลอดชีวิต นางเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารของจันทรากรุ๊ป ท่านหมายความว่าอย่างไร เขาถามเสียงแหบพร่าข้าหมายความว่าข้าจะพยายามแก้ไขความผิดพลาดในอดีตให้ที่สุด เท่าที่จะทำได้ ท่านหญิงจันทราเงยหน้าขึ้นสบตารูอย่างแน่วแน่ ข้าไม่สามารถย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนแปลงอดีตได้ และประกาศการตัดสินใจของนางที่จะชดใช้ความเสียหายให้กับทายาทของตระกูลครูเปรม ซึ่งก็คือวิรุณนางเสนอที่จะคืนทรัพย์สินบางส่วนที่ยึดมาอย่างไม่เป็นธรรมในอดีต จะตั้งกองทุนเพื่อสนับสนุนศิลปินรุ่นใหม่ในนามของครูเปรม และที่สำคัญที่สุดคือการกล่าวขอโทษต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการ วิรุฬเฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน ส่วนหนึ่งเขารู้สึกสะใจที่ในที่สุดความยุติธรรมก็บังเกิด แต่อีกส่วนหนึ่งเขาก็สงสารท่านหญิงจันทรา เขาเห็นความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวของนางในการเผชิญหน้ากับความจริง แม้จะต้องแลกมาด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง ที่นางเคยมีในวันที่ท่านหญิงจันทราจัดแทงข้าวต่อสื่อมวลชน อิรูไปปรากฏตัวที่นั่นด้วย เขาไม่ได้ไปเพื่อซ้ำเติมแต่ไปเพื่อให้กำลังใจ เมื่อท่านหญิงจันทรากล่าวกล่าวคำขอโทษต่อครอบครัวของเขา ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือและน้ำตาคลอเบา วิลูเดินขึ้นไปบนเวทียื่นมือไปจับมือนางไว้แน่น ผม ในนามของครอบครัวครูเปรม ผมขอรับคำขอโทษจากท่านวิลูพูดเสียงดังฟังชัด อดีตเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ แต่เราสามารถเรียนรู้จากมันและสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้ ผมเชื่อว่าการกระทำของท่านหญิงจันทราในวันนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยาและการให้อภัยคำพูด และการกระทำของวิลูสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ จากสถานการณ์ที่ตึงเครียดและเต็มไปด้วยความขัดแย้ง กลับกลายเป็นบรรยากาศแห่งความเข้าใจและความหวัง หลังจากการแทงข้าวท่านหญิงจันทราสูญเสียตำแหน่งประธานกรรมการบริหารของจันทรากรุ๊ปและต้องขายทรัพย์สินส่วนตัวจำนวนมาก เพื่อชดใช้หนี้สิน และดำเนินการตามที่ได้ประกาศไว้ นางย้ายออกจากคฤหาสน์ริมแม่น้ำโขงที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจของตระกูลไปอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆชานเมืองพนมเปญพร้อมกับป้าโอดผู้ซื่อสัตย์ส่วนวิรุลา เขาได้รับที่ดินและทรัพย์สินบางส่วนคืนตามข้อตกลง แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือชื่อเสียงของปู่ทวดของเขา ได้รับการกอบกู้ เขานำเงินส่วนหนึ่งไปบูรณะวัดเก่าแก่ ที่เคยเป็นที่เก็บผลงานของครูโปรม และจัดตั้งมูลนิธิเพื่อส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมรำเคนตามเจตนารมณ์ของท่านหญิงจันทรา แม้ว่าชีวิตของทั้งสองคนจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง แต่ความสัมพันธ์ระหว่างวิรูและท่านหญิงจันทราหลับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พวกเขากลายเป็นเพื่อนที่เข้าใจและเคารพซึ่งกันและกัน ท่านหญิงจันทรา ค้นพบความสุขที่แท้จริง จากการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และมีความหมาย ในขณะที่วิรูก็สามารถปลดปล่อยพรสวรรค์ทางศิลปะของตนเองได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีเงา อดีตมาบดบังอีกต่อไป วันหนึ่ง วิรูจัดนิทรรศการแสดงผลงานศิลปะของตนเองเป็นครั้งแรก ผลงานของเขาเต็มด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณของศิลปินผู้ผ่านความทุกข์ยากมาได้และท่านหญิงจันทรา และป้าโรมา ร่วมแสดงความยินดีกับเขาด้วยรอยยิ้ม อีอบอุ่นและภาคภูมิใจท่านหญิงจันทรา มองดูรูปปั้นนางอัปสราที่วิรุฬปั้นขึ้นอย่างวิจิตรบรรจง นางนึกถึงวันที่นางเห็นภาพร่างลายเส้นของเขาเป็นครั้งแรกในห้องเก็บของเก่า ใครจะคิดว่าเด็กหนุ่มคนงาน ที่นางเคยดูถูกเหยียดหยาม จะกลายมาเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้ที่สอนให้นางรู้จักความหมายที่แท้จริงของคำว่า การให้อภัย และการเริ่มต้นใหม่ วิรุฬเดินเข้ามาหาท่านหญิงจันทรา ขอบคุณท่านมากนะครับสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่ได้ท่านผมคงไม่มีวันนี้ ท่านหญิงจันทรายิ้ม ข้าต่างหากที่ต้องขอบคุณเจ้า วิรุฬเจ้าได้มอบบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตให้กับข้า นางหยุดครู่หนึ่ง